ทริประยองของสาวนาฏศิลป์ แปดถึงเก้า พฤษภา ตีห้าสิบนาทีออกเดินทางจากบางนาไปรับน้องเนิร์ดและน้องน้ำหวาน แล้วก็เดินทางกันยาวๆเลย แล้วก็แวะทานข้าว เสร็จแล้วนะคะ ระหว่างทางเด็กๆก็เล่นกันไปเรื่อยๆนะคะ สนุกกันเลยแหละ เราแวะยืดเส้นยืดสายกันนะคะ ที่ปั๊มกินเอสบางจากนะคะ ตรงนี้อยู่ที่ท่าเขาดิน จังหวัดอะไรก็ไม่รู้แม่จำไม่ได้ค่ะ แต่ว่าเด็กๆก็สนุกสนานกันเลยนะ มีวิ่งหนีหมากันด้วยนะคะที่นี่สนุกมากๆ สมควรแก่เวลาแล้วเดินทางต่อไปถึงลานหินขาวหาดแม่ลำพึงจังหวัดระยองนะคะ แวะถ่ายรูปแล้วก็ดูชีวิตปูลมกัน แต่อากาศร้อนมากค่ะ อยู่ได้ไม่นานเราก็ไปกันต่อ แล้วก็ไปแวะหม่ำก๋วยเตี๋ยวเรือที่ร้านแจวเจริญนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปที่พัก เราถึงที่พักแล้วนะ รอเช็คอินก็ไปถ่ายรูป แล้วก็ไปหาซื้อเสื้อทีมกันค่ะ ได้เวลาเช็คอินแล้ว ข้ามฝั่งก็ถึงทะเลแล้ว ตรงนี้น้ำแอปเปิลอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ วันนี้เราพักที่โรงแรมฟอร์จูนแสงจันทร์บีชโฮเทลระยองนะคะ โรงแรมน่ารักมาก คุณซอซาต้าก็พารีวิวห้องนะคะ รีวิวห้องน้ำที่อาบน้ำส่วนเปียกส่วนแห้ง ที่แปรงฟันรีวิวตู้เสื้อผ้า แต่มีเด็กแอบบอกว่าตู้เซฟเป็นไมโครเวฟด้วยค่ะ น้องเนิร์ดเต้นใหญ่เลย โอเค ตอนนี้รีวิวเตียงกระโดดเข้าไปไม่เกรงใจสปริงของเตียงกันเลยทีเดียว ก็ยังกระโดดกันต่อไปไม่เลิกลานะคะ ไปรีวิวตรงอื่นบ้างสิ อ่า ตอนนี้ซอซาต้าก็พามารีวิวนะคะ โคมไฟนะคะ อ๋อ มันกดตรงนี้แล้วก็เปิดแล้วก็ลูดๆนะคะ เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากนะคะ ซาต้ากับน้ำหวาน ส่วนเนิร์ดก็รอรีวิวข้างนอกนะคะ รอจนแหงกไปเลย เพื่อนก็ไม่ออกมานะคะ นี่วิวสวยมาก เห็นทั้งแม่น้ำแล้วก็ทะเล เนิร์ดจูบกระจกแล้วหนึ่งนะคะ น้ำหวานขำเนิร์ดไม่ไหวค่ะ เนิร์ดก็ลงไปกลิ้งบนเตียงอีกรอบนึงนะคะ ด้วยความสนุกสนาน เพื่อนก็แบบว่า เออ เนิร์ดเอ้ยรั่วจริงๆเลย เอา เอาเข้าไป อ่ะ กระโดดกันใหญ่ สนุกมากนะคะ นี่วิวสวยมากเลยนะคะ ที่พัก ได้เวลานะคะ เปลี่ยนชุดว่ายน้ำนะคะ ลงไปเล่นน้ำที่สระนะคะ ก็ล้างตัวกันก่อน แล้วก็ลงไปนะคะ ตอนแรกก็ลงสระเด็ก แย่งสไลเดอร์เด็กเล่นกันไปอีกนะคะ โอ้โห ประภัสสรสไลด์ อ่ะ สลันพรสไลด์ลงไปนะคะ อ่า สนุกมากเลยสระเด็กนะคะ น้ำเท่าเข่า เล่นกันสนุกสนานไปเลยค่ะ วันนี้ก็ไม่ไหวแล้ว ฉันย้ายไปสระใหญ่ดีกว่า สตาร์ก็ไปสระใหญ่นะคะ อ่า ลองลงดูซิ ลึกไหม โอ้ แค่อกเอง ชิวๆ เนยก็ อ่ะ ฉันลองมั่งสิ อ่ะ แล้วก็ไม่เอาอะ ฉันอยู่ตรงบันไดนี่แหละ ฉันไม่ไป ฉันว่ายน้ำไม่เป็น ฉันกลับมาเล่นสระเด็กเหมือนเดิมดีกว่า โอ้โห ปลอดภัยดีกว่าเล่นสระใหญ่เยอะ อ่ะ ปล่อยให้เด็กๆเขาเล่นกันไปก่อนนะคะ สมควรแก่การเล่นที่สระแล้วนะคะ เปลี่ยนชุดไปทะเลกันต่อเลยจ้า ลงทะเลกันไป
เค็มไหมล่ะ
วิ่งเล่นคลื่นกันไป สนุกกันไปนะคะ เอาให้ชุ่มปอดกันไปเลย ทั้งสระแล้วก็ทั้งทะเลนะคะ ปล่อยเด็กๆเล่นกันไปก่อนนะ
ตาต้าเธอเข้ามาหน่อยมันไกลหลุดเฟรม
และระหว่างที่เพื่อนๆนะคะ ลงไปเล่นคลื่นนะคะ
ตาเธอเข้าไปอยู่ใกล้ๆเพื่อนหน่อยมันหลุดเฟรม
คุณประภัสสรก็ยืนกินทาโร่แบบว่าเป็นยาวๆอะค่ะ กินยังไม่เสร็จเลยค่ะ
อันนี้ก็ยังกินอยู่นะคะคุณเนิร์ดเนี่ย
นางจะลงไปเล่นทะเลแต่ว่าขอกินก่อนนะคะ กิน กิน กินลงไปในทะเลก็กินนะคะ
ใส่กระเป๋า
หมดหรือยังคะ ถ้าหมดแล้วเอาซองมาให้แม่นะ เดี๋ยวแม่เอาไปทิ้งให้ค่ะ
ขอให้แสงวันใหม่ทำให้ใจของเธอเข้มแข็ง ขอแค่เพียงยังมีรอยยิ้ม เหมือนเดิม ขอให้วันคืนที่โหดร้ายเป็นเรื่องเมื่อวานซืน ยังมีฉันยืนอยู่ที่ตรงนี้ เหมือนเคยเคียงข้างเธอ
เล่นน้ำเบื่อแล้วขึ้นมาเล่นทรายนะคะ น้องเนิร์ดของเรานะคะ เป็นผู้ที่รักเพื่อนมากๆนะคะ ยอมเสียสละให้เพื่อนเอาทรายมาโปะ ทั้งที่ตัวเองใส่เสื้อขาวกลับบ้านไปโดนไม้เรียวแม่ขวัญหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ แต่เนิร์ดบอกว่าหนูซักเองค่ะแม่ไม่ตี เพื่อนก็สนุกกันใหญ่ ปันอะไรกันก็ไม่รู้ น้ำหวานนี่ลงทุนมากนะคะ เอากระสอบวิ่งลงไปล้างกลางทะเลเพื่อที่จะให้เนิร์ดมาหนุนหัวนะคะ กันทรายติดหัวเพื่อนนะ น่ารักสุดๆค่ะ
ทุกๆอย่างคือบทเรียน
อ่ะ เย็นแล้วค่ะ ขึ้นห้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอาบท่านะคะ แล้วก็เสริมสวยกันนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เสื้อทีม ออกมาถ่ายวิวพระอาทิตย์ตกดินนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปเสร็จนะคะ ก็ออกไปหม่ำข้าวกันเลย พอเราลงไปนะคะ ไปเจอไฟสวยนะคะ ที่หน้าโรงแรมก็แวะถ่ายรูป มื้อค่ำคือหมูกระทะร้านเต็มเตา กินเสร็จสาวๆก็เบิร์นออกเลยนะคะ ด้วยการเต้นจ้า แล้วก็เก็บภาพทะเลตอนกลางคืนนะคะ ส่วนคืนนี้ฝันดีเจอกันพรุ่งนี้จ้า หกโมงเช้าได้เวลาตื่นแล้ว สาวๆก็ออกมานั่งดูวิวกันที่ริมทะเลนะคะ ระหว่างรอลงไปทานข้าวก็
อ๋อเขาเป็นซอมบี้เหรอ
รับบทซอมบี้กันไปนะคะ
เสร็จแน่ ถ่ายคลิปประจานแล้ว
เนิร์ดนี่คือ
อ๋อแม่ขวัญลูกสาวเป็นซอมบี้
ไม่ไหวค่ะ
กินน้ำหวานเร็ว
ผู้สร้างความบันเทิงของกลุ่มเพื่อนเลยนะคะ
<laughs> เพื่อนหนี รั่วจริงอะ
ลูกสาวแม่ขวัญ
เนิร์ดเอ้ยเอ้ยตก
ผ้านี้คือซื้อที่ไหนมาลูก
เออส่งให้แม่ขวัญดูพอแล้ว
ได้เวลา เจ็ดโมงแล้วลงไปทานข้าวค่ะ ตรงนี้เป็นโซนขนมปังครัวซองนะคะ เค้กกล้วยหอมเนยนะคะ แซนด์วิชแล้วก็ผลไม้นะ แล้วก็จะเป็นโซนเครื่องดื่มนะคะ สลัดแล้วก็อาหารเช้าพวกคอนเฟลก ตรงนี้เป็นพวกข้าวต้มนะคะ แล้วก็เป็นพวกกับข้าวต่างๆนะคะ มีไส้กรอกมีแฮมนะคะ แล้วก็มีข้าวสวยข้าวเปล่านะคะ ในโซนตรงนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นไข่ดาว ไข่ม้วน แล้วก็มีไข่คนนะคะ ตรงนี้ อ่า แล้วก็ตักมานะคะ เสร็จแล้วนะ เราก็มานั่งทานข้าวกันเลย ยังไม่ทันย่อยเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปเล่นน้ำกันต่อนะคะ ตอนนี้ก็เนิร์ดยอมลงสระใหญ่แล้วนะ เพื่อนๆดีใจมาก เนิร์ดมีแอบโกงเพื่อนด้วยนะ การแข่งดำน้ำไม่อยากจะบอกเราเป็นผู้กำความลับในทุกๆสิ่ง
ทุกเรื่องราวมีความหมายขอให้เธอได้จำเอาไว้ โอ้ เติบโตไปกับมันต่อไป ด้วยกัน
เพื่อนนับหนึ่งสองสามนะคะ คือแบบว่าเพื่อนลงไปแล้ว พอเพื่อนใกล้ขึ้นมาเนิร์ดค่อยลงนะคะ อันนี้คือการโกงของน้องเนิร์ดนะคะ ฮ่าฮ่าฮ่า เราให้อภัยได้ เราเข้าข้างอยู่นะ <laughs> แล้วก็ต้องมีท่าละครของเรานะคะ อันนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ น้องเนิร์ดเจ็บตัว เสร็จแล้วอาบน้ำกินข้าวกันต่อ แล้วก็กลับแล้ว บ๊ายบายแล้วนะ หาดแสงจันทร์ไว้มาใหม่ ทริปนี้สนุกมากๆ ขากลับก็แกล้งเพื่อนไปเซ
เรามีหลักฐานว่าใครเป็นคนแกล้งน้ำหวาน ผู้สมรู้ร่วมคิด
ไม่ใช่ เฮ้ยเนยไม่ดีเลยนะ ไม่ทำเลย
แต่โทรศัพท์แก
แกล้งเพื่อนไม่มีหรอ หนูได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ หนูได้โทรศัพท์เครื่องใหม่
คนนั่งหน้าก็ว่า เอ๊ะ ทำไมข้างหลังเงียบๆ พอหันไป อ้าว หลับกันหมดเลยค่ะ อ่ะถึงจุดพักรถก็ปลุกให้ลงมากินนะคะ กินกันไป กินกันไปเรื่อยๆ มีไอติมร่วมสาบานด้วยนะ แล้วก็ส่งเนื้อน้ำหวานถึงบ้านเรียบร้อย ทริปนี้สนุกมากเลย เจอกันอีกทีนะเด็กๆ ขอให้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแบบนี้ไปนานๆนะคะ ขอให้รักและผูกพันกันไป เวลามีอะไรก็ให้ช่วยเหลือกันนะ เวลาจะทะเลาะกันก็กลับมาดูคลิปอันนี้กันไว้นะคะเด็กๆ